ท้าววิรุฬหก เป็นเทพปกครองประจำอยู่ทางทิศใต้ ชื่อที่เรียกและลักษณะรูปร่างของท่านนั้นแตกต่างกันออกไปตามแต่พื้นที่เช่นกันค่ะ ท่านจะเป็นเทพบุตรรูปงาม มีอาวุธลักษณะเป็นหอกหรือดาบ ท้าววิรุฬหก ท่านเป็นเทพบุตรที่มีบุญบารมีมาก มีฤทธานุภาพมาก มีรัศมีที่เจิดจรัสมาก มีทิพย์สมบัติมาก ทรงโปรดปรานการฟ้อนรำขับร้อง เหล่าเทวดาที่มาอุบัติเป็นบุตรของท่านนั้นล้วนมีอยู่มาก แต่ละองค์มีฤทธิ์มาก มีพละกำลังมาก มีอานุภาพมาก มียศและมีรัศมีมากเช่นกัน ท้าววิรุฬหก มีหน้าที่ดูแลปกครองพื้นที่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุทั้งหมด และยังเป็นผู้ดูแลปกครองเหล่ากุมภัณฑ์ทั้งหมดของชั้นสวรรค์ ในบางคติเชื่อว่าท่านนั้นยังเป็นผู้ปกครองเหล่าพญาครุฑทั้งหมดอีกด้วยค่ะ ท่านเป็นเทพบุตรผู้ทรงธรรม เป็นเทพผู้รับหน้าที่ส่งเสริม เป็นผู้พิทักษ์ปกป้องธรรม ตั้งแต่เริ่มพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบันค่ะ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมาก เป็นผู้ปกป้องคัมภีร์ที่มีหลักธรรมคำสอนของศาสดา มีเทพนครเมืองใหญ่ตั้งเป็นศูนย์กลาง วิมานแต่ละหลังจะประดับไปด้วยแก้วหลากสี ส่องแสงระยิบระยับ มีกำแพงทองล้อมรอบวิมานแต่ละหลังไว้ มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่แตกต่างกันไปตามกำลังบุญของเจ้าของวิมานค่ะ ในทิศที่อยู่ของท้าววิรุฬหกนั้นยังเป็นที่ตั้งของชมพูทวีป ดินแดนนี้แม่น้ำมหาสมุทรจะมีสีเขียวมรกต พื้นดินและสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่จะมีลักษณะสีเขียวมรกตค่ะ